This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับภาวาไรตี้ และนี่คือ Attanai Podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคิดว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการเรียนรู้อยู่ที่ตอนไหน แล้วก็การศึกษาแบบไหนกันคะที่เราควรจะได้รับ จริงๆ อันเนี้ยน่าจะเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าคุณครูทั่วโลกเลยก็ได้ อเล็กซ์ชองมูโร ผู้กำกับชาวฝรั่งเศสค่ะ เขาใช้เวลากว่า 1 ปีเต็มในการหาคำตอบที่โรงเรียนซันดาร์กเมืองรูแบร์ประเทศฝรั่งเศส ที่ใช้แนวทางการสอนแบบมอนเตสซอรีในชั้นเรียนของคริสเตียงมาเรเชล ผ่านหนังสารคดีเรื่อง Let the Child Be the Guide ที่พอใครได้ดูเรื่องนี้แล้วก็จะต้องเปลี่ยนความคิดความเชื่อที่เราเคยมีกับเด็กๆไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะคะ Let the Child be the guide ให้เด็กเป็นครูของตัวเอง สารคดีเรื่องนี้นะคะ ตามติดการเรียนรู้ของเด็กต่างวัยในห้องเรียนเดียวกัน ตั้งแต่อายุ 2 ขวบครึ่งจนถึง 6 ขวบ ในห้องเรียนเนี่ยเขาก็จะเต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ อย่างเช่น แก้วน้ำ เหยือกน้ำ กรรไกร หรือว่ามีด ซึ่งของใช้เหล่านี้เขาก็จะเอาให้มันมีขนาดเล็กๆ พอดีกับมือของเด็กๆ เพื่อเอาไว้ใช้ทำงาน ใช่แล้วค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ ก็คือเอาไว้ใช้ทำงานค่ะ เขาใช้คำว่าทำงานแทนการเล่น อย่างที่หลายๆคนคิดว่าควรจะเป็นถูกไหมคะ สิ่งที่อเล็กซ์ชองเห็นนะคะ ก็คือเด็กๆทุกคนเนี่ยเขาล้วนไม่ต่างจากผู้ใหญ่หรอกค่ะ เขาชอบทำงานแล้วก็หากิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยที่ตัวเองสนใจ แล้วก็ลงมือทำอย่างใจจดใจจ่อแล้วก็จริงจังเอามากๆด้วย ในสารคดีเรื่องนี้นะคะ เขาแสดงให้เห็นว่าเด็กบางคนเนี่ยสนใจเรื่องของการหั่นผลไม้ ซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาอยู่นานเลยกับการลงมือหั่นแอปเปิลสักลูกนึง เพราะว่าการหั่นเนี้ยค่ะจำเป็นต้องใช้น้ำหนักในแรงกดที่จะหั่นลูกแอปเปิลให้ขาดออกจากกัน แต่เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขายังตัวเล็กอยู่ แรงก็มีไม่เยอะเท่าผู้ใหญ่อย่างเราเนาะ เขาก็เลยใช้เวลานานจนผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยก็ต้องเอาใจช่วย คำถามก็คือ ถ้านี่ไม่ใช่ห้องเรียนแต่ว่าเป็นบ้านของทุกคนกันเอง เราจะทำยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้ แน่นอนค่ะว่าเราจะต้องรีบเข้าไปช่วยเด็กๆ ด้วยเหตุผลง่ายๆว่าทำเองมันก็ง่ายกว่าไหม ง่ายกว่าไวกว่า โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวเลยว่าความหวังดีพวกนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นอันตรายกับเด็กๆแบบไม่รู้ตัว ซึ่งเราเนี่ยกำลังไปคิดแทนเขาอยู่นะคะว่าพวกเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ ทั้งที่จริงๆเนี่ยเด็กๆเขาไม่ได้เอ่ยปากขอสักคำเลย เราเนี่ยไปคิดดูว่าโอ๊ยลำบากจังเลย หั่นก็ไม่เข้าสักที จริงๆแล้วไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ อะไรเป็นอันตรายกันแน่ระหว่างการปล่อยให้เด็กทำอะไรด้วยตัวเอง หรือการที่เราไปคิดแทนเขา เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยเฝ้าสังเกตเด็กๆ เราจะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์และก็ความน่าสนใจหลายอย่างเลย เชื่อไหมคะว่าเราเนี่ยจะได้เห็นเด็กๆ เขาชอบทำงาน เพราะมันเป็นธรรมชาติของเขา เอาจริงๆมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนด้วยนะคะ เด็กๆเขาเนี่ยจะไม่ช่วยเหลือกันในแบบที่ผู้ใหญ่อย่างเราๆทำหรอกค่ะ แต่ว่าเขาจะช่วยเหลือกันในส่วนเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น นั่นก็แสดงว่าเด็กๆเนี่ยเขามีการเรียนรู้ว่าเขาต้องเคารพซึ่งกันและกัน เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้ใครเนี่ยเข้ามาช่วยพวกเขาโดยไม่จำเป็น อีกสิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดนะคะก็คือเด็กๆเนี่ยเขาจะมีความมุ่งมั่นมากที่จะแก้ปัญหาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้ได้ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะยอมรับกับความท้าทายแล้วก็ความทุ่มเทซ้ำเป็น2เท่า เวลาที่เขาเนี่ยทำอะไรแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่เรื่องนี้นี่แหละค่ะที่พวกผู้ใหญ่เนี่ยชอบประเมินเด็กๆต่ำไป ซึ่งหลังจากการหมั่นสังเกตการทำงานของเด็กๆนะคะ อเล็กซ์ชองค่ะเขาก็ได้เรียนรู้สิ่งสำคัญที่น่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่แล้วก็คุณครูในฐานะคนดูแลใกล้ชิดกับเด็กๆหลายเรื่องเลยทีเดียว อย่างเช่นว่าเด็กทุกคนเนี่ยเขาจะมีช่วงเรียนรู้ไว ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นช่วงสั้นๆ แล้วก็จะจบลงตามธรรมชาติเมื่อพ้นวัยนี้ไปนะคะ ซึ่งช่วงเวลานี้ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาหลักของชีวิต ซึ่งผู้ใหญ่อย่างเราเองเนี่ยจะต้องสังเกตให้ดี แล้วก็หาให้เจอว่าตอนนั้นเนี่ยมันคือตอนไหน การเคลื่อนไหวเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เด็กเนี่ยค่ะมีสมาธิ แล้วก็จดจ่อกับสิ่งเดียวไม่ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยก็จะมีสิ่งมาเร้าใจความสนใจมากมายตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยสมาธิค่ะก็เลยเป็นรากฐานของการเรียนรู้แล้วก็การพัฒนาศักยภาพของเด็กๆ สิ่งที่เด็กได้อย่างแรกเนี่ยก็คือ 1. ความรู้ 2. ความสนุก กับการฝึกฝนซ้ำๆ มันคล้ายๆกับการดื่มน้ำอะค่ะ จิบเดียวอะเราก็จะแบบไม่อิ่มใช่ไหมเราก็จะเพิ่งแบบเหมือนรู้รสจิ๊บๆแต่ถ้าเรายกแก้วดื่มหมดยกแก้ว เราก็จะได้รู้ทั้งหมดว่าเฮ้ยสิ่งที่เราพยายามจะเรียนรู้เนี่ยมันเป็นยังไง เด็กๆอะค่ะเขาก็ต้องได้รับการตอบสนองแบบการกระหายภายในของตัวตนเขาอะเราก็ต้องไม่รีบไปแย่งแก้วน้ำออกมาจากเขาถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยการไปหยุดเขาเพราะคิดว่าเขาทำเป็นแล้ว หรือว่าแบบเรียนรู้แค่นี้ก็พอแล้ว อันเนี้ยไม่น่าจะใช่ สิ่งสำคัญของการศึกษานะคะ มันคือไม่ใช่หลักสูตรใดๆ แต่ว่ามันต้องเริ่มต้นจากตัวเด็กๆค่ะ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเด็กๆทุกๆคน ไม่ว่าเขาจะมีพัฒนาการเร็วหรือช้ากว่าเพื่อนคนอื่นก็ตาม ทีนี้ลองกลับมาดูที่บทบาทของผู้ใหญ่กับการเรียนรู้แบบนี้กันบ้าง ในเมื่อการเรียนรู้ของเด็กๆค่ะ เกิดจากการลงมือทำงานที่สนใจอย่างจดจ่อ แล้วเราเนี่ยอาจจะเกิดคำถามว่า เฮ้ย แล้วบทบาทของคุณครูกับพ่อแม่อยู่ตรงไหน ถ้าเขาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง อะไรคือสิ่งที่เราควรจะต้องทำเพื่อสนับสนุนพวกเขาได้กันบ้างนะคะ เรามาดูกัน อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการเคารพนับถือเด็ก ด้วยการสนับสนุนให้เขาพึ่งพาตัวเอง เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเท่ากับว่าเราเนี่ยไปชะลอพัฒนาการหรือว่าบั่นทอนความมั่นใจของเขาค่ะ การปล่อยให้เด็กเนี่ยได้ทดลองแล้วก็ค้นพบศักยภาพของตัวเองเนี่ยมันคือการพิสูจน์ให้เห็นว่าเรารักแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขา อย่างที่สองนะคะ เราก็ควรจะเตรียมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้กับเขา คำว่าเหมาะสมเนี่ยก็คือ ให้เขาได้รู้สึกปลอดภัย ปลอดจากอุปสรรค สถานที่มีความสวยงามนะคะ เพราะว่าความสวยงามเนี่ยมันดึงดูดให้เกิดกิจกรรม แล้วก็เกิดการงานที่เขาสนใจขึ้นมาได้ สิ่งสำคัญอีกเรื่องของเรื่องนี้นะคะ ก็คือเราต้องเป็นผู้ชม แล้วก็ให้เด็กเนี่ยเป็นผู้นำ แทนที่เราเนี่ยจะทะนงตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นที่พึ่งพาให้กับเด็กๆ แต่ความเป็นจริงค่ะ เราต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนกับเด็กๆ แล้วก็ดันให้เด็กเนี่ยเขาเป็นผู้แสดงนำเอง แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าเด็กๆเขาเข้ามาขอความช่วยเหลือเรา เพราะว่าเขาพยายามทำเองแล้ว แต่ว่าทำไม่สำเร็จสักที จริงๆเราก็ไม่ควรเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะคะ แต่ว่าควรลองปล่อยให้เด็กๆเนี่ยเขาได้เป็นครูของตัวเอง ลดความเจ้ากี้เจ้าการของตัวเราเองลงบ้างค่ะ แล้วก็วิธีการสอนที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการสังเกต ซึ่งมันจะทำให้เราค่ะรู้ว่าเด็กคนไหนเข้าสู่ช่วงเรียนรู้ไวตอนไหน เราเนี่ยจะต้องไม่พยายามไปแทรกแซงเขาหรือว่าทำลายสมาธิเขา เพราะว่าเขาเนี่ยจะได้สร้างตัวตนได้อย่างราบรื่น ช่วงเวลาสำคัญที่สุดของการเรียนค่ะ จึงไม่ใช่เมื่อเด็กโตขึ้นแล้วเข้าสู่มหาวิทยาลัย แต่ว่ามันเป็นช่วงปฐมวัยก็คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ขวบ เป็นช่วงที่ก่อให้เกิดสติปัญญา ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญของมนุษย์ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะประสานจิตวิญญาณเข้ากับร่างกาย แล้วเราจะปล่อยให้โอกาสทองเหล่านี้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ได้อย่างไรกันคะคุณผู้ฟัง อย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่ผู้ใหญ่จะมอบให้กับพวกเขาได้ก็คือ การเปิดโอกาสให้เด็กน้อยได้เรียนรู้แล้วก็เป็นครูของตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้